เมนูที่ท้าให้ลองวันนี้ก็คือ นมเหนียวชาเขียวปั่นรสชาติจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับ เริ่มจากนะครับนำส่วนผสมนั่นก็คือแบะแซนะครับผม นมข้นหวานครับใส่ชาเขียวแบบเข้มข้นนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับก็ปิดไฟและนำมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ครับได้ตัวชาเขียวเหนียวๆข้นๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวนมสดปั่นกันนะครับใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะครับก้อนใหญ่ๆแบบนี้สบายๆไม่ต้องทุบไม่เสียเวลานะครับผมใส่ไปหมดเลยเอาไม่ต้องกลัวอ่ะนมสดนะครับผม นมข้นจืดครับปิดฝาสักนิดนึงนะครับ เริ่มจากเผาสักนิดนึงนะครับผม โอ้นี่ยังไม่เริ่มปั่นแค่นี้ก็เดือดแล้ว ผมใช้เครื่องปั่นพลังสูงชาร์ป EMC 15 นะครับด้วยพลังปั่น 1,200 วัตต์มาพร้อมโถบรรจุ 2 ลิตรพร้อมชุดใบมีดสแตนเลส 6 แฉกปรับความเร็วได้ 6 ระดับจะใช้ปั่นหนักแค่ไหนก็สบายครับ โอ้ อร่อยมากนี่แหละครับเมนูที่เราท้าให้ลองมาลองทำกันนะครับรับประกันว่าความเหนียวหนึบกับความมันเข้มข้นจากชาเขียวและน้ำแข็งเกล็ดหิมะที่ปั่นจนเนียนละเอียดมันเข้ากันแบบสุดๆเลยครับคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตาม SHARP WEE CLUB ของเรานะครับคุณจะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆในครั้งหน้านะครับผม